ก็กลับมาพบกับ ท่านผู้ชม ที่ใฝ่ธรรม ทุกท่าน คุยกันถึงเรื่องราวของ กำลังของ คนในชาตินะ คนหนุ่มคนสาว หรือว่าจะเป็นคนที่มีอายุมากก็ได้อายุน้อยกว่าหนุ่มสาวก็ได้ นะถ้าใครอยากที่เป็นคนที่มี ความ คิดริเริ่มในทางที่เป็นกุศลทาง เป็นบุญเป็น สิ่งดีให้กับตัวเองให้กับสังคมให้กับครอบครัวเนี่ยนะครับก็ต้องขยันขวนขวายดิ้นรน ต่อสู้กัน ให้อย่างเต็มที่นะในชีวิตที่เราคิดว่าเราดูว่าเราอายุประมาณไหนเราน่าจะทำอะไรนะแต่ที่แน่ๆเลยคนหนุ่มคนสาวเนี่ย จะต้อง กระเสือกกระสนดิ้นรน นะเพื่อที่จะให้ ความรู้ที่เราได้ศึกษามาหรือว่า ความสามารถ ที่เรามี นะ เอาไปใช้เกิดประโยชน์ที่สุด ในสังคม นะครับแล้วก็ เราก็ต้องพยายาม ตั้งใจว่าเราจะไม่เป็นคนที่ อยากเด่นอยากดังอยากมีอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีอยากอะไรก็ตามแต่เราไม่ต้องไปมีความอยากความอยากก็คือกิเลสนะเราไม่ต้องมีกิเลสเราไม่ต้องไปต้องการให้มีกิเลสเกิดขึ้นกับเราแต่หน้าที่ของเราก็คือทำ ทำทำทำเข้าไปเลยครับ นะทำโดยความชอบโดยความศรัทธา นะทำโดยไม่ต้องมีกิเลส แต่ถ้าเราทำอะไรและทำเพื่อกิเลส นะผมเคยมี หลานคนหนึ่ง นะ เขามาบอกมาสารภาพกับผมว่า เขาเนี่ยเป็นนายหน้า ขายที่ เขาบอกว่า เวลาผมเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยผมต้องการแต่เงินอย่างเดียว ผมไม่ได้สนใจไม่ได้ ใยดีต่อการที่จะ คนซื้อคนขายเขาจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ผมต้องการยอด ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ต้องการเงินอย่างเดียวเลยและผมก็ไม่สามารถทำได้ นะผมไม่ได้เงินเลยตอนที่ผมอยากได้เงินผมมีกิเลสผมอยากมากๆแต่ผมกลับไม่ได้ พอ มาวันหนึ่ง นะ เขาก็คนนั้นก็มาคุยกับผม ผมก็บอกว่าการที่เราอยากได้เงิน มัน ไม่ผิดหรอกมันได้แหละทุกคนก็อยากได้เงิน แต่เราต้องมีจุดเป้าหมายว่าการที่เราเป็นนายหน้าขายที่ดินเนี่ย ไอ้ผมไม่ได้เป็นนายหน้านะเพียงแต่ว่า มีหลานๆมาพูดคุยมาบอกน้องๆเนี่ยมาพูดคุยว่า ถ้าเราอยากจะ เป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะเป็นคนมีเงินเนี่ยจะทำยังไงถ้าเราอยากจะเป็นคนมีชื่อเสียงอยากเราจะทำอย่างไรอยากจะเป็นคนแบบ เด่นเป็นดังทำอย่างไรเนี่ยไอ้ผมก็ไม่ได้เป็นคนเด่นคนดังไอ้ผมก็ไม่ได้คนมีชื่อเสียงผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายซะด้วยผมก็ไม่มีความรู้ผมก็อธิบายตามภาษาผมไปให้น้องๆฟังหลานๆฟัง บอกว่า ถ้าเราอยากเด่นอยากดัง นะอยากมีศักดิ์ศรีอยากมีเกียรติอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไปอยากแล้ว ไอ้สิ่งที่เราอยากเนี่ย มัน ถ้าทำด้วยความอยากแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้นะ เหมือนกันกับ น้องๆที่เป็นนายหน้าขายที่ดินเนี่ย โอ้ยเวลาจะขายที่ดินนะต้องการอยากจะได้เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลยอยากจะได้คอมมิชชั่นเยอะๆไม่ได้สนใจอะไรดีกับผู้ขายและผู้ซื้อเลย อธิบายไปว่าการที่เราจะ อยากมีเงินไม่ผิดหรอกอยากมีเงินอยากมีชื่อเสียงอยากมี เกียรติอยากมี ความเด่นความดังอะไรเนี่ย มันก็เหมือนกับผู้พูดแต่แหละผู้พูดก็ต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน แต่สุดท้ายสิ่งที่เราต้องการอยากมีแต่กิเลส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 อยากอยากอยากมันไม่ได้สักอย่างเลยครับ แต่ถ้าเราทำด้วยความรักความชอบความศรัทธา ทำไปโดยโอเคละ ลึกๆเราก็มีความหวังอยู่บ้าง แต่ว่าเราอย่าไปมีความอยาก นะอยากก็คือกิเลสเราอย่ามีกิเลส ทำอย่างแบบไม่มีกิเลสแต่ทำด้วยความรัก ทำด้วยความชอบ นะ คนอยากเป็นนายหน้าขายที่ดิน คุณก็จะต้องดูแล ให้ผลประโยชน์กับ คนที่มาซื้อที่ดินกับคุณคุณก็ต้องดูแลผลประโยชน์ให้กับเจ้าของที่ดินที่คุณจะขายให้กับ คุณที่จะมาซื้อ เอาใจใส่ดูแล บอกสิ่งที่มันถูกต้องให้กับทั้งคนซื้อและคนขาย จริงไหม คือบอกความจริงไม่มีน่นไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยม ไม่ต้องการอยากได้เงินแต่ประสานให้เขาได้รู้จุดด้อยจุดเด่นของที่ของราคา ให้มันลงตัวกับคนขายและคนซื้อ ถ้าทำแบบนี้นะมันไม่ใช่ได้ทันทีทันใดหรอกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เราก็ แก้ไขฮะแก้ไขให้คนซื้อแก้ไขให้คนขายเนี่ย เขาไปลงตัวกัน แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะไอ้สิ่งที่เรา ทำเราอยากได้มันได้มาเอง นะแต่ถ้าเราอยากได้โดยที่ไม่รู้และไม่สนใจยดีอะไรแล้วคนซื้อก็จะซื้อผิดซื้อถูก รุกที่เขาหรือเปล่าคุณขายเอาที่คนอื่นมาขายได้เปล่าเนี่ยเราไอ้แง่นะครับเราจะไม่ได้อะไรเลย เรากลับเป็นฝ่ายเสียเสียด้วยซ้ำ เหมือนกันกับเราที่อยากเด่นอยากดังน้องๆอยากเป็นนักกีฬาน้องๆอยากจะเป็นนักร้องน้องๆอยากจะเป็นศิลปิน อะไรก็อยากจะเป็นอะไรก็ตามแต่อย่าเป็นด้วยกิเลสอย่าเป็นด้วยความอยาก นะต้องเป็นด้วยความชอบ พอเรามา คิดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับเราจะสังเกตได้เลยนักแล้วว่า คนที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ย ที่มีชื่อเสียงระดับโลกหรือระดับในประเทศหรือระดับเอเชียหรืออาเซียนก็ตาม เขาทำด้วยความรักความชอบ เหมือนกันนักร้องศิลปิน ทุกแขนงนะที่พูดรวมๆทุกแขนงเลย นะ ทุกอาชีพด้วยซ้ำไป ยกเว้นอาชีพที่ มัน มันไม่ถูกต้องอะนะ เราทำไปเถอะทำไปทำไปทุกอย่าง โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ยนะ อยากให้ทำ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 มีแต่ทำและก็มีแต่หาความรู้ นะสร้างศักยภาพตัวเอง ด้วยการศึกษาหาความรู้ ในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราถนัด และในสิ่งที่เราทำและเราไม่ค่อยที่จะเบื่อทำและสนุกทำและสนุก นะ มันก็จะ เกิดขึ้นมาเองสิ่งที่เราไม่ต้องการอ่ะ นะสิ่งที่เราปฏิเสธอ่ะ เช่นว่าเราต้องการมีชื่อเสียงอ่ะ แต่ถ้าเราขยันเราเป็นนักกีฬาเหมือนกับ น้องเทนนิสอะไรที่ได้ เหรียญทองโอลิมปิกอ่ะแล้วก็อีกหลายหลายคนนะ นั่นน่ะ เขาไม่ได้ทำเพราะความอยากหรอก ผมก็ไม่ได้เป็นน้องเขานะแต่ว่าเพียงแต่ว่าน้องที่น้องทำอ่ะ เขาได้ตั้ง2 สมัยคิดดู8 ปีแล้วเขากว่าจะซ้อมเป็นอีกกี่ปีที่เขาสะสมความตั้งใจนะผมว่าถ้าเขาอยากที่จะเป็นฮีโร่จริงอ่ะ เขาคงไม่สู้มาถึง แบบ2 สมัยแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นอีกซ้อมตั้งอีกหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นน้องเขาทำแบบ เขารักก็ชอบทำแบบเขารักก็ชอบ นะทำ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  และสุดท้ายมัน ก็มีคำตอบมาเองโดยที่ไม่ต้องไปเที่ยวมีกิเลสอยาก มันจะได้มาเอง นะเพราะฉะนั้นอยากให้คนหนุ่มคนสาวทุกท่านทุกคนทุกไม่ว่าลูกใครหลานใครนะ ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ย เราทุ่มเทพลังไปเลยครับไม่ต้องมีความอยากไม่ต้องมีกิเลสทุ่มเทพลังอย่างเดียวหน้าที่ที่เราทำคือเรารักเราชอบ นะแต่ต้องเป็นหน้าที่นี้เป็นสัมมาอาชีพนะเป็นหน้าที่ที่เป็นอาชีพที่สุจริตนะเราทำลงไปเลยครับ คนตั้งใจที่จะทำธุรกิจอะไรสักหน่อยหนึ่ง คนต้องการที่จะเป็น ศิลปินศิลปะคนต้องการที่จะเป็น อะไรก็ตามแต่ ตั้งใจทำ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  นะทำหาความรู้ทำหาความรู้เสริมสร้างศักยภาพ นะ ในที่สุดมันไม่ไปไหนมันไม่เสียหลาย นะทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องๆหนุ่มๆสาวๆทุ่มเทลงไปอ่ะ นะ มันก็จะกลับมาตอบแทนน้องๆโดยที่น้องๆอาจจะไม่รู้และอาจจะไม่คิดไม่คาดก็ได้ ว่ามันจะได้มาอย่างไร เพราะเราไม่ได้คิดถึงความอยากแล้วเราไม่มีกิเลสแล้วแต่เราทำด้วยความรักเราทำด้วยความชอบแหละ อันนี้คือสิ่งสำคัญก็อยากจะฝากน้องๆหนุ่มๆทั้งหลาย ในยุคใหม่นะครับ ยุคที่โอ้โหนะต้องมีการแข่งขันกันหลายๆเรื่องครับนะเอาละวันนี้ก็ ขอพูดแค่นี้ ก็พบกันใหม่ พูดน้อยๆบ่อยๆนะครับแต่พูดกัน เรื่อยๆนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ